สวัสดีครับพี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทย ยอดไผ่ หล้าอินสมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้าแฟนพันธุ์แท้ต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะไม่ไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับ อัปเกรด อสม เป็น Care Giver หาแนวทางนำเงินฌกส-อสมมาใช้ก่อนนี่คือประเด็นหลักสองประเด็น ที่จะพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ข่าวสารนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมาที่กระทรวงสาธารณสุขนายสมศักดิ์เทพสุทินนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็น ที่จะให้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมนะครับภายหลังจากที่ท่านประชุมผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมา ได้มีการแจ้งในที่ประชุมคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบอร์ดสปสช ในเรื่องการเพิ่มขีดความสามารถของอสมในการทำงานระบบสุขภาพปฐมภูมิการลดปัญหาโรค เอ็น ซี ดี เพื่อลดการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังในพื้นที่ให้มากที่สุด สอดคล้องกับสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้รายงานต่อที่ประชุม คณะรัฐมนตรีนะครับถึงปัญหาผู้ป่วย เอ็น ซี ดี ที่มีมากขึ้น นายกรัฐมนตรีจึงมอบหมายให้กระทรวงสาธารณสุขหาทางลดความเจ็บป่วยดังกล่าว ซึ่งก็ตรงกับนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข ขณะเดียวกันคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบอร์ดสปสชได้หารือเรื่องการเสริมสร้างบุคลากรในระบบสาธารณสุขก็จะมีการเพิ่มผู้ดูแลผู้สูงอายุ หรือผู้ป่วยติดเตียงตามบ้านที่เราเรียกว่า Care Giver นะครับซึ่ง คนจะเป็น Care Giver ไม่ใช่ข้าราชการนะแต่จะให้อสมเนี่ยอบรมเป็น Care Giver ซึ่งตั้งเป้าหมายอย่างน้อยเนี่ยต้องได้ ห้าหมื่น คนนะครับ จริงๆ Care Giver ส่วนใหญ่ก็เป็นอสมนะครับที่ดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงทั้งผู้สูงอายุทั้งผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงติดบ้านติดเตียงนะติดสังคมซึ่งเราเองเนี่ยทำงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะครับแต่เขาจะเพิ่มจำนวนนะอย่างปีนี้เนี่ยจะให้ได้ ห้าหมื่น คน ครอบคลุมทั่วประเทศนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยยังกล่าวอีกว่าในเรื่องของการดูแลสุขภาพประชาชนโดยอสมนั้นถ้าทำได้ดีก็จะช่วยลดงบประมาณในการดูแลผู้ป่วยได้มากขึ้น เราก็นำเงินส่วนที่ลดได้มาเป็นรางวัลให้อสมนะแต่จะทำอย่างไรนั้นก็จะมีเขียนไว้ในร่างพรบอสม นอกจากนี้การประชุมผู้บริหารวันนี้ ตนขอตั้งคณะทำงานเพื่อหารือเงินฌาปนกิจสงเคราะห์ของอสมนะครับโดยขอมอบหมายให้ นายวัชรพลโตมรศักดิ์นะครับท่านเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธาน เพื่อให้ไปพูดคุยกับธนาคารทั้งของรัฐและเอกชน สองถึงสาม แห่งในเรื่องดอกเบี้ยที่จะให้อสมสามารถนำเงินฌาปนกิจสงเคราะห์นะครับมาใช้ก่อนได้บางส่วน ในเรื่องนี้ต้องรีบดำเนินการเพราะอสมให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นสองเรื่องวันนี้อัปเกรดอสมเป็น Care Giver และก็การหาแนวทางนำเงินฌกส-อสมมาใช้ก่อนในบางส่วน เป็นความคืบหน้าที่ต้องการแจ้งให้อสมได้รับทราบโดยทั่วถึงกันนะครับขอบคุณนะที่ทุกคนกดติดตามกดไลค์และกดแชร์สวัสดีครับ